ศาลจังหวัดเกาะสมุยเลื่อนสอบคำให้การจำเลยคดีฆ่าหันศพนายแพทย์โคลัมเบียที่เกาะพะงัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยมีกำหนดนัดสอบคำให้การจำเลยเวลา เก้านาฬิกา ภายหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พนักงานอัยการจังหวัดเกาะสมุยโจทยื่นฟ้อง นายเดเนียล เจโรนิโม ซานโช พอนชาโด อายุ ยี่สิบเก้า ปี นักท่องเที่ยวสัญชาติสเปน จำเลยต่อศาลจังหวัดเกาะสมุยในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ลอบฝัง ซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ หรือชิ้นส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิด การตาย หรือเหตุแห่งการตาย หรือทำให้เสียหาย ทำลายซ่อนเร้น เอาไปทำให้เกิดการสูญหายหรือไร้ประโยชน์ ซึ่งเอกสารของผู้อื่น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ตามมาตรากฎหมายอาญามาตรา สามสาม เก้าหนึ่ง หนึ่งแปดแปด หนึ่งเก้าเก้า สองแปดแปด สองแปดเก้า ประทับตราฟ้องคดีเป็นหมายเลขดำ ททหาร หนึ่งหนึ่งแปดทับสองห้าหกหก แต่เมื่อถึงช่วงเวลา เก้านาฬิกา ศาลจังหวัดเกาะสมุยมีกำหนดสอบคำให้การจำเลย นายเดเนียลจำเลย มีความประสงค์ให้จัดหาล่ามแปลภาษาสเปน ศาลจังหวัดเกาะสมุยจึงได้เลื่อนสอบปากคำจำเลย เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีโดยสำนักงานศาลยุติธรรมจะมีการจัดเตรียมล่ามแปลภาษาสเปน วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ หรือการประชุมทางไกลผ่านทางจอภาพ แต่จำเลยกลัวว่าการสื่อสารจะคลาดเคลื่อน นายเดเนียลจำเลยได้แจ้งความประสงค์ ขอให้ศาลจังหวัดเกาะสมุยจัดหาล่ามแปลภาษาสเปน โดยขอให้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดเกาะสมุย ล่าสุดมีรายงานแจ้งว่าศาลจังหวัดเกาะสมุยได้เลื่อนการสอบคำให้การจำเลย นายเดเนียล เจโรนิโม ซานโช บอนชาโด ออกไปเป็นวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสเปนประจำประเทศไทย จะเป็นผู้จัดหาล่ามแปลภาษามาให้จำเลยที่ศาลจังหวัดเกาะสมุย
ก็วันนี้มีมีการฟ้องคุณแดเนียลเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้มีการสอบคำให้การ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าคุณแดเนียลไม่สามารถเข้าใจภาษาไทยได้ต้องการล่ามเป็นภาษาสเปนก็เลยเลื่อนไปก่อน
ค่ะ
ยังไม่ได้ให้การใดๆทั้งสิ้นครับ เขายังไม่ให้การอะไรเขาต้องการเข้าใจเป็นภาษาสเปนก่อน
ค่ะ
เออเขายังไม่ได้ให้การหรือไม่พูดไม่เกี่ยวความเห็นผมถามอะไรเขาก็ไม่บอก ตอนนี้เขาไม่พูดอะไรเลยนะครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาอยากจะได้ล่ามภาษาสเปน เพื่อมาคุยทำความเข้าใจก่อน อืม
เอ
สำหรับนายเดเนียล เจโรนิโม ซานโช บอนชาโด จำเลย มีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเก้า วงเล็บสี่ ระวางโทษประหารชีวิตสถานเดียว ข้อหาซ่อนเร้น ย้ายหรือทำลายศพ หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตาย หรือเหตุแห่งการตาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งเก้าเก้า ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และข้อหาทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น เอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ ซึ่งเอกสารของผู้อื่นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย